จับดีๆ จับแน่น
ไว้
เอาให้ตรงก่อน
แล้วค่ะ
ดับเครื่อง
เครื่องแล้ว
อันนี้ปิดท่อไอเสียไว้เดี๋ยวน้ำเข้า
แล้วค่ะ
วัวหิวแล้วเห็นไหม
บอยน้ำมันเข้าบ่
ใช่
เขาเดี๋ยวแกช่วยพ่อมาทำงาน
ช่วยแหละ
ดูอยากให้แกมา
นี่ก็เพิ่งมาจากนานะครับ ไปเกี่ยวหญ้ามาให้วัว เดี๋ยวหญ้าใส่ให้กิน ไม่ขาวหิวแล้วแหละ
วัว บาตาตะวัว ไม่อยากกินฟางเหรอวัวไม่อยากกินเปียกๆเหรอเจ๊มันใส่ จนพ่อ จับทรงท่อไหมล่ะอ่ะ เอานิ้ว
ทำที่ให้ก่อนให้เอายามาใส่ให้กิน
เดือนเขาจะกลับแล้วเมื่อวานก็ช่วยพ่อมาทำงานด้วย
หิวหญ้าแล้วเดี๋ยวเอาฟางโกยเอาก่อน ไปใส่หญ้าครับ
ก็มึง เอ๊ะโอ้ย เข้าไปเอาไม่ฟัง แต่ ดู
หิวหญ้าแล้ว อ่า
ทำงานพ่อแม่
รู้เลยได้ยินแต่เสียงร้องเนี่ย
โอ้ยอัว
แม่แดง นี่แม่แดงครับผม
แม่แดง
นี่ช็อกโกแลต อันนี้แม่โกโก้
แม่ตอนนี้แม่โกโก้
ใช่นี่ลูกแม่โกโก้เนี่ยสีเหมือนแม่เลย
แม่ตอนนี้ลูกแม่โกโก้
เดี๋ยวยามันก่อนแม่ขาว
ฮะ ตอนเดือนนี้แกก็จะช่วยพ่อ ต้องเล็ก
ยาก็ไปเกี่ยวมาจากที่นานะครับผม
บอก ป้าเหรอ
ใช่
อู้เวอร์เด้ อู้เวอร์เด้
ช่วยจับยาใส่เร็ว
อู้เวอร์เด้ อู้เวอร์เด้ แกชอบสีแดงนี่เอาเอาให้สีแดง
ต้มยาใส่ให้วัว
โอ้ยพี่
หิวแล้วแหละ
เย่พี่ได้สีแดงแล้ว
หญ้าก็เป็นหญ้าเกี่ยวมาจากนานะครับ
ใช่
หญ้าตามคันนาหญ้าธรรมชาติ
ฮะฮะ
จะดูสั้นหน่อยแต่ว่าแน่นนะครับนี่วัวกินดี
ฮะ ฮะ ฮะ
ครับ
จากที่เวลาพอสต้องงานให้กับเราก็จะช่วยพ่อแม่ทำงาน
ช่วยกันมาช่วยกัน เอาพอไปให้วัวก่อน
จากการช่วยกวยย่า
เอา ให้แม่ขาวก่อน เอา กินไม่เลือกนะครับวัวผมเนี่ยกิน กินดีมากเลย ดูด้วย
ฮะอยากรู้ก็ยังไม่เรื่องเราเออพูดตรงมันในเน่นนะมัน
ครับ อ้าว ไปให้ทางโน้นอีก
อู้ เออดูดิ เดี๋ยวก็ช่วยพ่อแม่เลี้ยงวัว
เก่งมากลูก เดี๋ยว
กิน
อยู่บ้าน
คนแรกมากินหลังเต้น
ลาพักมาบ้านก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะครับผม มาอยู่กับครอบครัวแบบนี้แหละอยู่กับลูกๆนะครับ บางวันก็ไปซ่อมข้าวที่นา
ถ้าบางคน
ซ่อมข้าวที่นาเสร็จก็อย่างนี้แหละกลับมาก็นี่
เขาเข้ามาเลย
เอาใส่ไป ซ่อมข้าวที่นาเสร็จก็มา เกี่ยวหญ้านะครับผมเอามาให้วัว
ฮะ
ไปช่วยถือใส่แล้ว ถือไปไหม
ไหว
อู้หนักมากพ่อถือเองหนักเกินลูกไหม เอามาเดี๋ยวมาช่วยให้วัวตรงนี้มา เดี๋ยวตามพ่อมา ตามพ่อมา
อากิวัว
เอาปล่อยลง
เอาอุ้มกันได้ไหม เอาให้เกาอยู่ไอ้ตะกร้าได้ไหม
ยังไงนะไม่เดี๋ยวตะกร้าพัง
แต่อุ้มย่าแต่ย่ามันมันไม่เห็น ทำตะกร้าพังเลยวะ
เอา
เตะวัววัวอะไรเจ๊
เท่ากัน นี่เห็นไหม
กินเลยวัว อาวัว
กำลังกินเลย วัวหิว
เหรอคะ
อืมพ่อจะเอาไปให้แม่ซื้อไข่ด้วย
เหรอคะ วัว วัว
โอ้ยจะเท่ากัน มีใบไม้อะไรปนมาด้วยเก็บออก นี่เอานี่
ยังไม่ต้นหญ้า ยัง
กินไหม
ไม่ดังแบบนี
นี่จับอย่างนี้นี่นี่
้
นี่อย่างนี้เอาจับอย่างนี้จับดูสินี่ย่าเนี่ยบัวชอบกิน
เหรอ
เอายืนให้กิน
อาวัวเพราะวัวมันกินหญ้าอยู่เราจะจะว่ายังไง
ป้อนดูสิกินไหม
อืม
ป้อนปากเลย
อ่ะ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 กินด้วยเอ้ย
พอ เลยยัง
ก็น่าเห็นไหมกินแล้วเห็นไหม
เหรอ
น่าอร่อยเลย
แต่ว่าชอบกินใบนี้ไหม
อันนั้นยาวเกินลูก
นี่
โอ้โห หิวน้ำมากเลยบอก น้ำดื่มมาปูใส่รถไถไว้ เออ
พอแก้วหิวนะปู่ก็ให้แก้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไข่เดียวเดียว เอากินไป
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้า เอ๊ะ
ดึงดึงดึงมัน
อ้าวแล้วมันก็ทำไมเกี่ยวหญ้า
ดึงมันเลยดึง
กดลงกัน
เกี่ยวหญ้าให้พ่อแม่ แม่ปู่ใช่ไหมที่เก็บได้ยิน
นาว เดี๋ยวใครมาเติมอีก ไป
มาก็พอเข้าบ้านก่อนนะ อุ้ยทำไมให้เกลเข้าบ้านก็ การไม่เข้าบ้านก็ได้จะขายถูกก็ได้
เอาช่วย ช่วยถือย่าหน่อยเร็ว
ไหนคะ แต่ว่ามันหิวแล้วบอกแต่ว่าสีขาวมันหิวแล้วนะ
นี่แหละ
ถ้าเอาไปให้วัวสีขาวกินก่อนก็ได้
น่าจะเอาไปให้กินเอง มา
โอ้แล้ว
เอาขึ้นไป
หัวใจ อุ้ยหัวใจ หัวใจอ่ะปู่
ไหน
นี่
โอ้ สวย สวยจังเลย
แต่เจ๊ทำเหมือนหัวใจเลย
อืม
นะ ก็มา อ่ะมันไม่ให้วัวออกมาเหรอหรือว่ามันไปที่บ้านเก็บเหรอ
ใช่ เดี๋ยวลูกวัวมากินผักหมดต้องขังไว้
มาหรือว่ามันมาบ้านแล้ววัว วัวมาจะไปกินผักที่บ้านเก็บเหรอ
ใช่
อ๋อของที่เก็บปลูกไว้เหรอ
ถ้าไม่ขังไว้เนี่ยออกมา เที่ยวข้างนอก กินกล้วยหญ้าหมดไม่เห็นหรอ เลี้ยงวัวก็เลี้ยงไม่ยากนะครับผม นี่แหละมีหญ้าให้กินแล้วก็ฟางที่เราอัดเป็นก้อนไว้นะครับ วันไหนที่ไม่มีหญ้าก็กินฟางวันไหนที่ มีหญ้าก็สลับกัน แค่นี้เขาก็อยู่ท้องนะครับเนี่ย กินอิ่มเขาก็กินน้ำ วัวบ้านๆเลี้ยงง่ายครับกินไม่เลือก หญ้าธรรมชาตินี่กินได้หมด อันนี้ก็เป็น คอกวัวนะครับ ทำไม่ได้ ใช้งบประมาณเยอะนะครับทำที่เรามีนะครับผมสังกะสีก็เป็นสังกะสีบ้านเก่านะครับเอามาทำ ต่อเติมให้ มีเงินแล้วก็ ซ่อมไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนผมซื้อมาสองตัว มีแม่แดงกับแม่สีไข่นะครับ ซื้อมาตอนเขาเป็นสาว เขาก็มาคลอดลูกให้นะครับผมเนี่ย จากสองตัวนะครับผมเพิ่มเป็นหลายตัวเลยมีลูกมีหลานให้เนี่ย เลี้ยงไว้ในคอกก่อนนะครับผมช่วงนี้เป็นฤดูเพาะปลูก ก็รอให้ถึงประมาณกลางเดือนตุลาก็จะเอาไป ปล่อยที่ทุ่งนะครับเพราะว่าช่วงนั้นก็เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เราจะปล่อยไปกินในทุ่ง ช่วงนี้ก็จะลำบากหน่อยต้องหาหญ้าให้กินตลอด ชีวิตบ้านๆนะครับผมครอบครัวอยู่ง่ายๆนี่แหละ เป็นชีวิตที่เราสร้างได้นะครับใช้ชีวิตตามความฝันของผมนะครับอยู่แบบเรียบง่ายไม่วุ่นวายไม่ยุ่งยาก เป็นชีวิตชนบท พดวันข้างหน้านะครับผมไม่กี่ปีได้กลับมาอยู่บ้านก็จะมาอยู่อย่างนี้แหละ ปลูกผัก เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวนะครับทำนา ตาม วิถีอาชีพของพ่อแม่นะครับที่ ทำมาเราก็ต่อยอดนะครับ เป็นชีวิตที่มีความสุขนะครับผม วันนี้ก็เย็นแล้วนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ